เอ้าเฮ้ยโอ้โห คูณ10ไป600เมื่อกี้ก็6,000ใช่ปะ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ควรทำตาม น้องๆหนูๆที่อายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
เจอกันอีกแล้วนะครับ และอยู่ผมเหมือนเดิมนะครับกุงก้งพารวย โอ้โหนี่สดชื่นแปลกๆแล้วก็ติดง่วงด้วย <laughs> วันนี้จะพาสีภรรยาไปช้อปปิ้งนะครับ โอเค อันนี้ก็นั่งรอเขามาชั่วโมงแล้ว <laughs> ก็เลยมานั่งเล่นเกม Fortune Off ซะหน่อย ไป เพิ่มไปที่ bet 12ดีกว่า อันนี้ผมเอาเข้ามา300นะกะว่าเล่นแป๊บเดียวนะ แล้วก็จะพาเขาไปช้อปปิ้งซะหน่อย ก็รอเขามานานน่ะ <laughs> ไม่มีอะไรทำอ่ะนะ อันนี้เขาก็น่าแต่งตัวใกล้เสร็จแล้วอะ โอเคไหม เรามาต่อเลย เรามาปั่นกัน นี่ไง ประทัดไปเส เป็นไงล่ะครับ วันนี้ได้ก็ได้นะ ถ้าเสียเสียไปเลย ผมจะใส่เบ็ด หนักมานิดนึง ก็เริ่มมา12ก็ถือว่า ถ้ามาก็มา ถ้าหายคือหายอะ มาเอาใจช่วยผมหน่อยครับ2อ่างเปาไป โอ้ ถือว่าดี อันนี้ โอ้โห เฮ้ย บิ๊กวินเจ้าเก่า 360 ทองเหมือนเดิมเลย โอ้โห ชอบมากอันนี้ โอ้โห โอ้โห ผมว่าเกม of Fortune War Dap เนี่ยนะ ถ้าใครอยากลองลองได้นะคือ โอ้ มาดีอะ คือมันแจกก็คือแจกอะ คือมันเข้าดีมากเลยทองอะ โอ้โห แล้วรีสปินก็ถ้ามาก็มานะ แต่ว่าบางทีมามันก็ ไม่ทุกลายไง มันก็ แต่ถ้ามาบิ๊กวินแบบเมื่อกี้อะโอ้ดีเลย ถ้าใครเข้ามา <laughs> ไปลองดูกันได้นะครับ ทำไมมันเริ่มลอยหลอเนี่ย 247อะ เอาหน่อยดีวัวแดบ จะมาเงียบแบบนี้ไม่ได้นะ ไม่ไหวไหมโอ้ย แต่ไม่มี โอเค เอาเป่ามาแล้ว เอาลุกมารวยไป ส้ม วายมาแต่ไม่ได้อะส้มมา24 บาทโอเค ซองอ่างเปาไปสวย เรื่อยๆแบบนี้ดิวะ ไม่ได้แบบนี้สิวะ ไอ้เหี้ยพอ ชมแม่งไม่มาเลย โอ้ผมว่าแม่งหมดแน่เลย เฮ้ย เฮ้ยเอาเอ้ยโอ้โหมาแล้วเลื่อมทองมาละ สวยจัดโอ้โห มา ขอทุกลายขอทุกลาย เนี่ยเอ้ยโอ้ยสวย โอ้โห วายมา แต่ขาดไปลายเดียวโอ้โหเฮ้ยแต่ว่า เริ่มต้นที่ดีครับไม่กล้าวินไป540โอ้โหสองอ่างเปาไม่น่ามาเลย เป็นวายแทนจะได้เยอะกว่านี้นะ เพิ่มไปสัก32แล้วกัน โอเค รีบๆหน่อย ครับ สิบละเอียดไอ้แต่งตัวเสร็จแล้วเนี่ย ผมต้องรีบเล่นนะถ้าได้ก็ได้ไปเลย แต่ถ้าเสียเสียไป ช่วงนี้รีบไหม ตอนนี้อะนะ โอ้โห ฮะ ลายเดียว320โอ้โหไม่เยอะอยู่นะ โอ้โหทองเข้าเยอะจริง โอ้โหต่อไปก็จะลุ้นแต่ทองเลย <laughs> โอ้งงเลยเมื่อกี้ ได้แบบงง เอ้ยไอ้เรือมันเนี่ยโอ้โห สวยจริง โอ้โห มา ทุกลายเหมือนเดิมสิ ทุกลายมา โอ้ ขออย่างเดียวทุกลายอะเนี่ยอังเปาออกมา โอ้โหลายผ่านไป โอ้เสียดาย ประทัดก็โอเคแล้วทุกลาย ไป ลุ้นทองดีกว่า ว้าวอีกแล้ว โอ้ เอา สวยจัดทุกลาย วายเข้าเป็นไงล่ะโอ้โหดีนะที่เป็นวายเข้า โอ้โห960นะทุกคน โอ้ อย่ารอช้าตามสูตรผม120เลย ขอไวๆมาถ้าขึ้นเอาขึ้นแล้วว่าถ้าเสียวเนี่ยเสียวไปอะ ผมเพิ่ม bet เร็วมากเลย ก็ตามสูตรตามที่ผมเคยบอกนี้ทุกคลิปนะ สำหรับใครที่อยากลองนะ ก็ถ้าเล่นได้ กำไรอ่ะเกินทุนเรา สักเท่าแล้วว่า2เท่านะให้เพิ่ม bet ไปเลย bet ต่อไปแตกชัวร์ ผมค่อนข้างชัวร์นะสูตรนี้ แล้วก็สำหรับใครที่ไม่อยาก แบกรับความเสี่ยงนี่ก็ดูผมเล่นเฉยๆได้นะ ไม่แนะนำไม่เล่นนะ ถ้าใครทุนน้อยเอ้าเฮ้ยโอ้โห คูณ10ไป600เมื่อกี้ก็ 6,000 ใช่ปะ นี่ไง super mega win 6,000 คูณ10โอ้โห ส้มจี๊ดทุกลายทุกช่องโอ้โห มาติดๆเลย โอ้โหมากับดวงก็วันนี้ โอ้โห ไอตอนเช้ามันก็ลื่นดีเหมือนกันนะนี่ โอ้ไป ตามสูตรเลย200เลย มา ได้ก็ได้เสียแล้ววะ สีมันเอาเฮ้ยโอ้โหอย่าบอก อย่าโอ้โห คูณ10โอ้โหเบ็ด200ลิ้นกูพันเลย super mega win โอ้โห ถุย10,000โอ้โห โอ้โหตอนนี้ยอดได้มา 15,763 บาทครับโอ้ bet 200โอ้โห โอ้โห คูณ10แบบติดกันเลยวัวแดบโชว์เลย โอ้โห ผมพอแค่นี้นะครับสีพระเย ตามไปช้อปปิ้งนะโอ้โหเดี๋ยวจะพาเขาไปหน่อยมีตังค์อะ โอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอยากคงก็ มาดูคลิปเรานะครับไปละครับ